สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 162 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ องค์แรกนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับองค์แรกครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ครับเป็นของวัดระฆังนะครับพี่ โอ้โหเนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหดูครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยๆเลยครับดูครับนี่สวยๆเลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์แรกนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคตินะครับ มีคราบกุไข่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์สังคติบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ มีตาปั๊มวัดนะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับ ถัดมาสมเด็จองค์ที่3นะครับเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับ องค์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับดูครับเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเก่ามากนะครับพี่ๆ นี่ครับดูครับความเก่าครับ เก่าสุดๆนะครับดูครับ นะครับองค์ละ500 บาททุกรายการนะครับต่อมาองค์ที่4นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ เลี่ยมกรอบมาแล้วนะครับองค์นี้นะครับ ดูครับโอ้โหอย่างเก่าเลยนะครับ ดูครับอย่างเก่าเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูครับเก่ามากนะครับนี่ครับองค์ที่4นะครับ500 บาทนะครับ ถัดมาองค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะฝังข้าวสารดำนะครับเป็นข้าวสารเสกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ฝังข้าวสารดำนะครับ นี่ สวยมากเลยนะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ องค์ถัดมานะครับเป็น แม่ชีบุญเรือนนะครับพิมพ์พระกิ่งนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผง แบบเดียวกับพระพิมพ์พุทโธนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระกิ่งเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ500 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็น หลวงปู่ทวดปี2497เนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับเห็นไหม นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับปี2497นะครับ สวยมากเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูครับเม็ดแร่ครับ นี่สวยมากเลยนะครับนี่ครับ500 บาทครับ รายการถัดมาครับเป็นหลวงปู่เผือกขุดสะเล็กนะครับ หลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะนะครับ นี่ครับพิมพ์ขุดสะนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ500 บาทนะครับ รายการถัดมาครับเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับ สวยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ รายการถัดมานะครับ500 บาทนะครับ เป็นพระพิมพ์ผงสุพรรณนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์ ใหญ่หน้าแก่นะครับองค์นี้ มีลักทองเก่านะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับองค์นี้นะด้านหลังนี่โหแร่ดอกมะขามนะครับ เตรียมกรอบปิดหลังแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักพิมพ์ใหญ่นะครับ ถักเชือกมาด้วยนะครับ นี่ครับถักเชือกมาด้วยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเลี่ยมกรอบเก่าบ้านๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับด้านหน้านี่เป็น คราบดินไทยคราบทรายพวกนี้นะครับเนี่ย เก่ามากเลยนะครับ รายการถัดมานะครับ องค์นี้นะครับเป็น พิมพ์พระรอดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์พระรอดปี2497นะครับ นี่ครับคาบว่านเก่าๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รายการถัดมานะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่มีคราบเบ้าเดิมๆนะครับ มีรอยจานนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ ดูครับโอ้โหเก่ามากเลยครับ นะครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆครับ รายการถัดมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ เป็นหล่อโบราณรุ่นแรกเลยนะครับ เนี่ย ออกวัดธาตุน้อยนะครับ นี่ครับองค์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ออกวัดธาตุน้อยนะครับ นี่นะครับ500 บาททุกรายการนะครับ รายการถัดมาครับเป็นกิ่งนะครับ อยู่ในบัวแบบนี้ครับ สำริดเงินนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ กิ่งกลีบบัวนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ รายการถัดมาครับเป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบเนื้อ เหมือนจะเป็นเนื้อนวะหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับมีคราบยาขัดด้วยนะครับ นี่ครับ เขาเรียกก้นลายเซ็นนะรุ่นนี้ครับ กิ่งดังดีนะครับ500 บาทนะครับ รายการถัดมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดฉลองนะครับ ปี15นะครับ สร้างราวๆปี15นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ กิ่งดังดีนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออี วัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับ เป็นรูปหล่อท่านนะครับ รูปหล่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็น เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ไขขึ้นทั้งองค์นะครับ นี่ครับ ไขขึ้นทั้งองค์เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ปิดได้ปิดเลยนะ ดูอยู่เนี่ยปิดได้เลยนะครับ เก่าจัดเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับ ไขขึ้นเลยครับ นี่ไขขึ้นเลยครับ นี่ครับ พิมพ์ขัดเพชรนะครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ทำสมาธิขัดเพชรนะครับ ไขขึ้นเลยนะ รายการถัดมานะครับ เป็น พระยอดธงเนื้อสำริดนะครับ นี่โอ้โหเก่าจัดเลยครับพี่องค์นี้ครับ นะครับ เก่าจัดเลยครับพี่ นี่ครับ เป็นพระยอดธงเนื้อสำริดนะครับ นะครับ จัดเลยครับองค์นี้ครับ รายการถัดมาครับ เป็นรูปหล่อฐานสูงนะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ นี่ก้นเป็นก้นอุนะครับ พิเศษนะครับ หายากนะครับ ก้นอุเนี่ย นะครับ มีแร่มวลสารนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นกิ่งนะครับ กิ่งนะครับ สวยมากครับ ด้านก้นมีรอยจานนะครับ กิ่งนะ มีรอยจานนะครับเนี่ย มีรอยจานนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ กิ่งองค์นี้ครับ มีรอยจานนะครับ รายการถัดมาครับ เป็นรูปหล่อนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัน วัดบางสะพานนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับ เนี่ย เป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพันนะครับ วัดบางสะพานนะครับ รายการถัดมาครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยครับ นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับ เป็นสำริดเงินนะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ฤาษีบทยานะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ฤาษีบทยานะครับพี่ๆเป็นสำริดนะครับสำริดเงินด้วยครับ โอ้ยดูครับพี่ๆครับสวยจัดเลยครับพี่ นี่ฤาษีบทยาครับ สวยจริงครับนะสวยครับ สวยนะครับนี่พิมพ์ฤาษีบทยาเป็นเนื้อสำริดนะครับ รายการถัดมาครับเป็นเนื้อขาปินโตนะครับหลวง เขาเรียกว่าครูบาศรีวิชัยรุ่นแรกเนื้อขาปินโตนะครับ บางท่านเรียกว่าเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ หายากนะครับโอ้โหผมบอกเลยครับว่าหายากสุดๆเลยนะ พี่ๆท่านใดได้ไปนี่เลี่ยมทองเลยนะครับใครที่อยู่ภาคเหนือนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อขาปินโตนะครับบางท่านเรียกว่าเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ นี่ครับครูบาศรีวิชัยรุ่นแรกนะครับหายากจริงครับพี่นะครับ รายการถัดมานะครับนี่ เป็นปั๊มปู่ทวดนะครับนี่ปั๊มปู่ทวด กระไหล่ทองนะครับ พิมพ์วอจุดแจกกรรมการด้วยครับอันนี้เป็นเปียกทองกระไหล่ทองนะครับ นี่ครับ สร้างแจกกรรมการวัดนะครับ ช้างให้นะครับ รายการถัดมานะครับเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังเลี่ยมกรอบนาคมาเลยนะครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับปิดตาวัดหนังนะครับ นี่ครับ500 บาทนะครับได้เหรียญหล่อวัดหนังมา1เหรียญด้วยครับ หลังยัน5นะเหรียญหล่อหลังยัน5นะครับวัดหนังนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อวัดหนังหลังยัน5นะครับนี่เก่ามากจริงครับ เป็นแบบหล่อโบราณนะครับ รายการถัดมาครับนี่ กิ่งอาจารย์นำรุ่นแรกนะครับ กิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่หล่อโบราณนะครับอาจารย์นำรุ่นแรกนะครับวัดดอนสารานะครับ นี่ครับกิ่งบัวรอบนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ครับต่อโค้ดนะครับของอาจารย์นำรุ่นแรกวัดดอนสารานะครับ กิ่งดังนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์5ชายนะครับองค์ที่1นะครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ อ้วนล่ำสมบูรณ์นะครับ มีแร่ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยจริงครับ นี่ครับเนื้อเป็นทองเลยนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนี่ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ500นะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ นี่ครับเป็นตามุ้งเลยนะ องค์ที่สองนะครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่สามนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับ เบอร์สามนะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์สี่นะครับ นี่ครับเบอร์สี่นะครับ นี่ครับคราบดินเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่เบอร์สี่นะครับ ต่อมาเบอร์ห้านะครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ โอ้เก่ามากเลยครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ ต่อมาเบอร์หกนะครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับ เบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ เก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรมาตามที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบเย็นนะครับ วันนี้มีพระสมเด็จหลายรายการเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ